ตอนนี้ผมมาฮอดตรงนี้นะครับ เคยมากับเซฟตามนะครับน้ำตกประชาไออย่างเนี่ยปีชาสุขสันต์เนี่ย นะครับเดี๋ยวผมลงเบิ่ง location ก่อน ไม่ให้เลี้ยวซ้ายให้มันซูมเข้ามาดูมันบ่เห็น เขาสิเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเขาจะได้รู้ไง นะครับ นี่แหละคำเดินทางมันเข้าไปตามอันนี้เนาะพี่น้องเขาสิเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาอันนี้นะผมให้เห็นในความอันนั่นมัน เนาะเบิ่งหัวลูกศรนะครับตอนนี้นะครับ ตรงนี้เขาจะต้องเลี้ยวเอามันก็ตันเรื่องนี้วะ เอาหัวไปทางนี้เนาะแต่ว่าต้องเลี้ยวพี่ ต้องเลี้ยวไปทางขวานี่นะครับผมเลี้ยวขวาประมาณนี้นะพี่น้อง สกลนครนะครับอยู่ตรงนี้นะครับบ้านพานนะครับพี่น้องเลี้ยวเข้ามาทางบ้านพานนี่นะผมกระได ผมสิไปทางขวาก็แล้วกันนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมซูมกลับเดี๋ยวให้ท่านมีมัดถ่ายต่อนะครับผม เอาใส่เลนนี่แหละเอา
เคยพามา
เคยมาไปน้ำตกอ่ะทางไปน้ำตก
เออ
แต่ไอตัวที่ลาดมื่นฝั่งนั้น
เออ
มื่นน้ำตกแล้วมาทางนี้นะครับวันนี้
เออ
กลับรถ แล้วเลี้ยวซ้าย
มันกัด
แม่นบอกว่า ดูขักก่อน คือตรงนี้ตรงข้างหน้าไอตรงน้ำตกมันเป็นแอ่งไงครับมันเป็นแอ่งมันก็เลยเดี๋ยวมันก็ถึงอยู่ดี ก็ถึงอยู่โอ้ในเลี้ยวซ้ายทางหน้าพุ่น มันตั้งไว้คือเก่าเสีย
เออ
ซูมเข้ามาใกล้ๆโอเค รู้แล้วเพราะว่าไอ้ตรงน้ำตกมันมีแอ่งเนาะ มีแอ่งมันก็เลยมีน้ำตกเพราะ นะครับเนาะ แต่ว่าหน้านี้ผมว่าน้ำตกน่าจะน้อยแล้วครับเพราะผมเคยไปอยู่นะครับตรงมา หน้าฝนนะฮะจะมีน้ำลายนะครับเคยไปอยู่น้ำตกตอนนั้นนะครับแต่หึงแล้ว
เลี้ยวซ้าย
ตอนนั้นขี่มอเตอร์ไซค์มาเนาะ
เออครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาครับผมมากับเซฟตามนะครับ
เชฟตาม
แล้วผมมาน้ำตัวนี้นะไทยมีมดอันนี้นะครับผม
เออ
ซื้อก็บ่ได้ซื้อคือบ้านคือเมืองเขานะซื้อแต่ละคนนะครับ คือเขาว่าให้มันตลกกันนะครับเนาะ
ชื่อจริงชื่อท็อป
แต่ไทยนี่ซื้อท็อปนะครับความจริงนะ
ท็อป
ซื้อท็อปมันก็
ไปอีก3 กิโลเมตร
ท็อปมันก็ง่ายโพดเนาะ
ท็อป
ใครมีมดใครอยู่
ท็อป
นะครับ
ท็อป
ผมก็ เป็นคนสนุกสนานแหละครับนี่ฮะแต่ว่าบางคนก็จุกจิกจุกจิกนะครับหัวหมอเกินไปนะครับ
อืม
บ่เห็นใจกันก็บ่ไหว ซ่อมพอจะได้ทึกบาทพอจะได้คัก บ่เห็นมันเสียจักเทื่อพ่อน้องฮะแม่ จะเกินนะครับผม บางเทื่อบ่ไหวนะครับ แต่ทุกอาชีพแหละครับมีปัญหาทุกอย่างเนาะไม่ว่าจะเป็นกับคนหรือกับอย่างก็แล้วแต่นะครับ
เออครับ
ผมก็บ่แม่นว่าผมเฮ็ดแล้วผมรวยเนาะเพราะกับพ่ออยู่พอกินพอได้ซื้ออยู่ซื้อกินอ้าวเห็นภูแล้วครับบัดนี้ มันใกล้ตีนภูเดี๋ยวอันบ้านที่เฮาสิไปนะครับเนาะ ก็ในนี่แหละครับมันเพลิดเพลินนะเสียก็ได้เดินทางมาเนาะไกลก็จริงอยู่ครับแต่ว่ามันก็คักเลยแล้วเนาะ ผมเป็นคนบ่มักซ่อมอยู่หม่องเก่านะครับ ถ้าถามมาซ่อมกับมีงานเดสาเอามาให้ซ่อมหม่องเก่าได้บ่ได้คือกัน แต่สุดท้ายก็ต้องหาโอกาสไปเที่ยวคือเก่านะ นะครับเพราะผมมักเดินทางอยู่แล้วครับผมก็ได้ ขี่ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะผมมีเพลงให้มีเพลงบังคับเขาก็มีความสุขแล้วนะครับ คือเห็นงานประจำนะครับ แต่บ่ถึกใจเขาก็หาเรื่องให้เขาเนาะ ทุกคนบ่มีหัวใจบ่ได้เด้ ทุกคนก็ มีความรู้สึกคือกันเด้ นะครับทาง ตัวนี้ก็อยู่ใกล้ภูครับพี่น้องตีนภูโอ้ยคักหลายยังบ่เคยมาจักเทื่อหรอบ่ เส้นนี้ก็ได้ที่จริงมันก็ตรงไปทางเส้นใหญ่ก็ได้โดดอยู่ดอกครับแต่ว่าผมคิดว่า มันมาตาม location เนาะ ไปทางเดที่ว่ามันขักกับไปนะเพราะเขาก็ต้องการส้มวิวส้มหยังไปนำนะ ว่าแล้วรถจะยางหัวกันแล้วกัน
โอ้ย
เข้ามาป่าสิยางหัวจะให้แท้ๆ
ให้
แต่มันก็คักไง แต่มีอีกทางนึงก็ไปทางเส้นใหญ่เลยนะครับตรงไปทางพันนอกพันนาไปสักก็ว่ากันไปนะครับเนาะ
ครับ
รู้สึกว่าจะมาทางบ้านภูเพกอย่างนี้แหละพระธาตุภูเพกอย่างบนเนี้ยนะครับถ้าอยู่ใกล้อัน พระธาตุภูเพกอาจจะพาไทยไปมืดขึ้นไปเที่ยวนะครับหลังจากเสร็จงานนะครับผม จากเสร็จงานซ่อม นี่บ้านภูเพกเนี่ย เดี๋ยวผมถ่ายเบิ่งนะครับน่าจะฮอดแล้วเรา ก็จะบอกบ้านภูเพกนะครับผมป้ายแล้วครับ นี่เห็นอยู่ว่าป้ายเบื้องสีไทย นี่นะครับบ้านภูเพกนะครับมาถึงนี่แล้วครับเป้าหมาย บ้านภูเพกแต่มันยังต้องเดินทางอีกนะครับยังมาฮอดเป้าหมายนะแต่ก็จะบอกว่าภูเพกภูเพกนี่แหละ เอาไปอีกจังหน่อยนะครับเหลือจะกี่กิโลเนาะมันบังยกขึ้นด้วยฮะ เหลืออีก 3.2 กิโลนะครับเห็นป่ะนี่ นี่ให้เห็นเลยนะครับ มันมีที่มาที่ไปแล้วเขาไปกันแต่ว่ามันจะอยู่ดีจะนั่นเลยนะครับเดี๋ยวจะหาว่าโอ๊ย อันเห็ดทำคอนเทนต์ซื้อบอกมันโมแม่นนะครับคืองานรักเลยสอบมานี่ ไปตามเส้นทางต่อครับ เอาขึ้นโน่นนี่หว่าเอาไปครับ 4 กิโลนะครับ
มาได้
คักครับโอ้เนาะ หม่องเขาเคยมากับคักเบิดแหละเนาะ ขึ้นโนนนะครับพี่น้อง
อ่า
ขึ้นโนน หม่องบ่เคยมากับคักเบิดนั่นล่ะถ้าเขาเคยอยู่แล้วอาจจะบ่ได้คักนะครับเนาะ
เออ
แต่ในเฮาบ้านเฮาบ่ได้เป็นแบบนี้ มันบ่ได้เป็นแบบว่าภูแบบนี้ มันก็เลยคักไปอีกแบบนึง มาซ่อมโรงสีน้อยเด้อพี่น้องเด้อ ย้ำแล้วย้ำอีกนะอ้าวรถไถคันบักใหญ่เนาะล้อบักขี้ลำทึบ
ครับ
แห้งเด้อ
โอ้
ล้อใหญ่ๆเสีย อยู่ตีนภูเลยครับบ้านเขาเจ้า มาถึกหม่องกับงามแล้วก็ขึ้นเป็นทางใหญ่มาบ่คักบัดนี้
อ่า
นี่เขาเจ้าก็ปลูกอ้อยได้นี่ข้างๆอันนี้ ปลูกอ้อยปลูกมันอะไรนี่ มันเป็นอย่างนี้แหละมันก็คักแบบนี้แหละเนาะกำไรชีวิตของข่อยกับการที่ข่อยได้เดินทางไปซ่อมนะ
ครับ
ข่อยมันมักแบบนี้
ครับ
เออ ป่ายางก็มีเขาเจ้าอะ อำเภอใดก็ไปแล้วครับสกลนครน่ะต่างไปเที่ยวน้ำเนาะพี่น้อง
เออ
เออ
ไปเที่ยว
อำเภอใดก็ไปแล้วครับก็ว่ากันตามระยะทางนะ เส้นมันซ้ำกันมันก็บ่ได้เลยเนาะก็ลุกตัว เออ แต่เจ้าหาสร้างบ่ได้นะเอิ้นข่อยนะครับ โรงสีอันเข้ามันก็รู้สึกว่าหลายเดี๋ยวนี้เขาเจ้านิยมใส่โรงสีเป็นส่วนตัวนะ อยากสีกินยำเดียวกับสีแต่ส่วนมากเขาเจ้าเลี้ยงงัวไง คนที่ซื้อโรงสีนั่นโรงสีน้อยน่ะ เขาเจ้าอันเลี้ยงงัวแล้วบัดนี้มัน รับสีเขาแล้วบัดนี้เอาห้ำเด้ เอาห้ำเอาเขาไปเขาไปสั่งเลี้ยงงัวนะเลี้ยงงูเลี้ยงงัวเลี้ยงหมูวะ วันนี้ก็ใช้งานก็ถือว่าหนักได้โรงสีน้อยนี่ ถ้าที่จริงแล้วเขาออกแบบมาให้ใส่ในเฮือนเจ้าของแต่ว่าหากคนส่วนใหญ่กับสีคือคู่เขานำนะ พอสีพื้นมาสีกันนักเนี่ยน้อยเนาะทั้งที่บ้านเนี่ย มันก็เสียง่ายแหละครับมันก็ทำงานหนักเนาะ เออ ผมก็จะเว่าไว้จังหน่อยครับ จะพยายามเว้าซ่าๆอยู่ เขาใช่ผมเว้าไทยบอกว่าภาษากลางบอกบางทีมันก็คือดัดจริตนะ มันก็เป็นคนสกลนะก็อยากเป็นตัวตนแบบนี้ให้คนเห็นนะแต่ก็จะพยายามเว้าไทยปนนำให้คนไทยอื่นเขารู้เรื่องนำเนาะครับเนาะ
อีก 300 เมตร เลี้ยวขวา
300 เมตรเลี้ยวขวาเนาะ มันเว่าให้ว่าความ นี่ครับมันเป็นแต่นี่แหละพี่น้อง ให้เห็นเสีย การเดินทาง ผมไปจริงนี่แหละพี่น้อง เจอป้ายผมก็ถ่ายป้ายเบิ้งนะครับไปฮอดเซยฮอดเซยเนาะ เอาไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
โอเค
ขา
บอกก่อนอ๋อ
ฮะ
คนโลกไปโอ้จักสินโอ้ดีๆนี่พระธาตุวัดพระธาตุภูเทพภูเทพไทยเนี่ย เดี๋ยวจะมานี่แหละนะถ้ามีเวลาพอนะ มึงวัดพระธาตุภูเทพเดี๋ยวผมจะไปทางนี้แหละ เดี๋ยวพาไทยมดไปเที่ยววัดพระธาตุภูเพกมานี่ใครเป็นมาทันนะ
ครับ
เดี๋ยวผมเทศคลิปอีกเทื่อนึงนะครับผมพี่น้อง ฝากกดติดตามให้ผมน้ำเนี่ยเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยโอ้ย ก็อยากให้มีรายได้ให้มันแบบได้ทุกเดือนมันก็เราคลิปเป็นก็ได้ผมก็สิ
ขับต่อไปอีก1 กิโลเมตร
แค่มีรายได้ทุกเดือนเนี่ยผมก็ว่าประสบความสำเร็จแล้วนะแต่ตอนนี้มันไม่ได้ทุกเดือนไง คลิปเนี่ยแต่ว่าอาศัยเป็นช่องทางที่จะสื่อสารให้คนเห็นว่าเขารับซ่อมนะ นะครับ โอ้เจ้าอ้อมกำแพงวัดวะเป็นป่าเป็นสังเนาะ
อืม
นะครับ นี่ฝั่งนี้เป็นป่าพี่น้อง ไปตามนี่นะครับขี่ไปก็นี่ก็ได้ดอกเอาทางเขาบ่เคยชินค่อยๆไปเอา
ค่อยๆไป
เขาบ่รู้ว่าเลี้ยวไสเนี่ยเนาะทางที่เขาบ่เคยมานั่นน่ะ
อืม
ขึ้นรถสวนมามันก็อันตราย ขับรถก็ไม่ประมาทนะครับขับไวก็ขับเป็นอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย บางคนโอ้ขี่ซ่าแท้เหรอ ทางเขาบ่ชินเขาก็เดี๋ยวขี่ไวละกันค่อยไปเอา โอ้เนาะไปสั่งโรงเรียนบ่ไปสั่ง
นะ
โรงเรียนนะครับฝั่งนี้นะครับโรงเรียนโรงเรียนใหญ่อยู่สั่ง
โรงเรียน อืม
โรงเรียนใหญ่อยู่
ก็ใหญ่อยู่โรงเรียน
นะครับ อยู่ไสก็คือกันคนก็ได้ ก็เป็นคนอีสานคล้ายๆกันการใช้ชีวิตก็คล้ายๆกัน
อีก 300 เมตรเลี้ยวหักศอกไปทางซ้าย
วัดถ้ำขามวัดถ้ำขามเคยไปแล้วนะครับ
เข้าสู่ทางหลวงชนบทสกลนคร 2016
วัดถ้ำขามเนี่ยเคยไปแล้วนะครับ วัดทั้งภูเทิงไปสั่งเคยไปลิ้นนะครับกับเสียตาม
เลี้ยวหักศอกไปทางซ้าย
นี่จำได้แล้วเส้นนี้
เข้าสู่ทางหลวงชนบทสกลนคร
เลี้ยวซ้ายบอกผม รู้อย่าบังดู
2016 แล้วเลี้ยวซ้าย
ซูมไม่ได้ดู เลี้ยวซ้ายดีฮะเห็นบ่
นี่เหรอ
ซูมให้พี่น้องมึงรู้ว่าถ่ายเนี่ย แต่ก็เจ้าเห็นเนี่ย
ครับ
โอ้ป่าอ้อยกำลังงามเลยเบ้อ
อืม
เนี่ยจำได้แล้วเคยมาแล้วครับว่าเส้นนี้ฮะ เคยมาหลายเทื่อแล้วไปซ่อมมองดิ มึงมาล่างคือสภาพบ่ว่ามากับเพนอมื้อนั้นวะ
อืม
มากับเพนอมื้อนั้น เพิ่งใส่มดมานำอยู่วะ
อ่ะ
อ้ายมาซ่อมตู้อันที่สั่งโอ้ยเนาะ
ตู้
ตู้จะเหรียญเขาเจ้าฮะ
อืมเคยละ มาแล้ว
แสดงว่าไทยมันยังบ่เคยมาซะ เคยมาแล้วเส้นนี้นะครับมันบ่ซัดนะแต่มันซัด
เลี้ยวซ้าย แล้วคุณจะถึงจุดหมาย
ว่าของเพิ่นนะมันเวลามันบ่ซัดมันก็ถอยออกมานะให้มันซัด ไม่บ่อ้ายมัวแต่อันนั้นนะกับบ่ได้เบิ่งทางนะครับ ดีดูนะครับพี่น้อง
อีก 600 เมตร
เฮ้ย
เลี้ยวซ้าย
อุ้ยมันก็ตะลึงว่ะ แนวเดียวมันฮะ ทาง เดี๋ยว
โอ้ย